มีคนถามเยอะมากๆเกี่ยวกับโรงเรียนลูกนะคะ ว่าอยากให้น้องอรุณเรียนโรงเรียนไหนนี่นะคะ อยู่กับอรุณด้วย กลัวลูกเรียนเก่งเพราะไม่ได้อยากให้เขาเรียนเก่งแต่อยากให้เขาอะมีความสุขแล้วก็เน้นกิจกรรมแล้วคือสิ่งที่สำคัญสุดว่าเป็นคนดีด้วยแล้วก็เก่งด้วยแล้วก็เป็นเด็กที่มีความสุขด้วยคือมีความฉลาดทางอารมณ์อยากให้อรุณอะเข้าเป็นโรงเรียนไทยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AomOam Channel ค่ะวันนี้นะคะก็มาฉายเดี่ยวเพราะว่ามีคนถามเยอะมากๆเกี่ยวกับโรงเรียนลูกนะคะว่าอยากให้น้องอดุลเรียนโรงเรียนไหนแล้วออมก็ทำ คิว แอนด์ เอ ใน Instagram นะคะก็มีคนส่งมาถามเยอะแยะมากมายวันนี้นะคะเราก็จะมาตอบกันให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าเป็นยังไงค่ะนี่นะคะอยู่กับอรุณด้วย จ้าอรุณ อรุณ สุดที่รักสิบเดือนแล้วใช่ไหมลูก ตอกติ๊กตอกชอบนาฬิกาใช่ไหมชอบนาฬิกาค่ะ อรุณชอบนาฬิกาค่ะ ก็คือมีคนถามเยอะมากๆใช่ไหมคะว่าอยากให้อรุณเนี่ยเรียนโรงเรียนอะไรก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะออมอ่ะจบจากเอาตั้งแต่อนุบาลเลยนะคือเรียนอนุบาลแสงโสมมาใช่ไหมแม่เรียนอนุบาลแสงโสมแล้วแม่ก็ไปต่อที่ราชินีบนเป็นโรงเรียนหญิงล้วนแล้วก็เข้ามัธยมที่สาธิตจุฬาแล้วก็มหาลัยเนี่ยต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็เรียนโรงเรียนไทยมาตลอดชีวิตขณะที่เอวากับเอิญเนี่ยเขาจะเรียนแฮโร่ก็คือเอวากับเอิญเรียนแสงโสมก่อนแล้วก็ราชินีบนแล้วก็ย้ายมาแฮโร่ซึ่งเป็นอินเตอร์นะคะแต่ออมกับออมเนี่ยไม่ได้เข้าอินเตอร์ก็คือเข้าสาธิตจุฬาแต่ออมว่าไม่ไม่ว่าจะเรียนโรงเรียนอินเตอร์หรือโรงเรียนไทยก็ขึ้นอยู่กับการสอนของพ่อแม่คือไม่ใช่หมายความว่าแบบเด็กอินเตอร์จะแรงเด็กไทยจะไม่แรงหรือเด็กไทยจะแรงเด็กอินเตอร์จะไม่แรงอ่ะคือขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมที่บ้านด้วยว่าเป็นยังไงซึ่งเรามามองว่าว่าเราต้องการอะไรให้ลูกมากกว่าว่าอยากให้เขาว่าเรียนโรงเรียนอะไรคือด้วยความที่ว่าจริงๆแล้วอากงอ่ะไม่อยากให้หลานๆเข้าอินเตอร์สักเท่าไหร่เพราะว่าเขาว่าเคยพูดเหมือนแบบโรงเรียนอินเตอร์กลัวว่าแบบจะติดหรูเกินไปแล้วในอนาคตก็อยากให้มาขายยาใช่ไหมก็กลัวว่าแบบเออจะแบบติดหรูหรือว่าแบบจะเป็นคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากให้เข้าโรงเรียนไทยมากกว่าแต่ว่าน้องออมเนี่ยที่เป็นญาติๆสิบเอ็ดคนก็ไม่มีปัญหาเหล่านั้นเลยคือทุกคนก็คือมีมารยาทมากแล้วก็เคารพผู้ใหญ่มากออมก็เลยเชื่อว่าเกี่ยวกับการเลี้ยงดูมากกว่าแต่ออมกับพี่อิดเนี่ยคือได้คุยกันแล้วว่าอยากให้อรุณเนี่ยเรียนโรงเรียนไทยนะคะด้วยความที่ว่าเราสองคนก็คือจบจากโรงเรียนไทยมาทั้งคู่ก็เลยมองว่าโรงเรียนไทยเนี่ยน่าจะเหมาะกับลูกเราแล้วก็เหมาะกับบ้านเราแต่อนุบาลเนี่ยออมก็อยากให้อรุณเนี่ยเรียนโรงเรียนแฮโร่เพราะว่าออมอยากให้เขาว่าเรียนโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านซึ่งแฮโร่เนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่ไม่ไกลจากบ้านมากหมายความว่าแค่ไม่กี่กิโลอ่ะเข้าใจไหมคือเด็กอ่ะก็ไม่อยากให้แบบต้องเดินทางไกลต้องเหนื่อยอย่างเงี้ยก็เลยจะให้เขาอะเข้าเนอร์เซอรี่ที่แฮโร่ซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกับนานาทุกคนที่เคยเรียนด้วยหลังจากนั้นออมก็กะว่าจะให้เขาย้ายเข้าสาธิตจุฬานะคะก็คือตั้งแต่ป หนึ่งแล้วก็มัธยมเลยแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากให้เข้ามหาลัยที่ไทยด้วยเพราะออมเชื่อว่าการมีรุ่นการมีเพื่อนในไทยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะสำหรับอรุณนะในความรู้สึกออมเพราะรู้สึกว่าออมเรียนโรงเรียนไทยแล้วออมได้เพื่อนที่แบบดีๆแล้วก็ความเป็นโรงเรียนไทยออมรู้สึกมันจะรักกันมากมันจะแพ็คกันอะเข้าใจปะเวลาออมไปที่ไหนแล้วบอกว่าเฮ้ยเป็น ซี ยู ดี นะเขาก็จะแบบรุ่นพี่ ซี ยู ดี ก็จะแบบเอ็นดูมากบางทีก็แบบลดราคาอาหารให้อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันจะมีความแน่นแฟ้นมากกว่าอินเตอร์อันนี้ในความคิดเห็นของออมนะคะนี่นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ ซึ่งก็วางแผนกันแบบนี้ ซึ่งพ่อกับแม่คือออมกับพี่เอกก็มีความเห็นตรงกันเลยที่อยากให้อรุณอ่ะเข้าเป็นโรงเรียนไทยนะคะ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าการที่จะฝากลูกเข้าโรงเรียนเดี๋ยวนี้คือมันต้องฝากแบบล่วงหน้า คือตอนนี้อรุณสิบเดือนแล้วก็คือต้องแบบเตรียมที่จะแบบกรอกใบสมัครแล้วเป็นการแข่งขันธุรกิจมากในสมัยนี้ ในการที่จะให้ลูกเข้าโรงเรียนตามที่เราต้องการหรือโรงเรียนดีๆ ถูกไหมซึ่งก็มีแม่ๆหลายคนอ่ะแนะนำออมว่าเออแบบนี้ก็ดีนะให้เรียนอินเตอร์ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ให้เข้าโรงเรียนไทยหรืออย่างบางคนก็แนะนำว่าเรียนอินเตอร์ไปเลยเพราะอินเตอร์สังคมดีกว่าคือออมอะมองว่าถ้าสมมติอรุณจะมาช่วยทำงานที่บริษัทหรืออยากเป็นอะไรก็ได้ออมก็มองว่าเขาอะเรียนโรงเรียนที่เขาเรียกว่าอะไรมีความสุขแล้วก็คือออมกับพี่เอกเป็นคนที่ไม่เน้นวิชาการแล้วออมก็มองว่าสาธิตจุฬาเป็นโรงเรียนที่สอนให้คนมีความรับผิดชอบแล้วก็ไม่ได้วิชาการจนเกินไปออมก็อยากให้เขาไม่เครียดก็คือไม่ต้องเน้นวิชาการเน้นมีความสุขเน้นกิจกรรมเน้นแบบเข้าอยู่ร่วมกับคนอื่นได้แล้วก็เน้น อี คิว มากกว่าเพราะออมว่า อี คิว เป็นสิ่งสำคัญมากกว่า ไอ คิว ไอ คิว อาจจะเป็นความฉลาดใช่ปะแต่ อี คิว คือเป็นการที่เราอ่ะจะเลี้ยงลูกคนนี้ยังไงให้มีความสุขได้ไม่ว่าจะเจอกับเหตุการณ์อะไรก็ตามก็คือมีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ออมอยากให้อรุณเป็นนะคะใช่ไหมลูกเอ๊ใช่ไหมก็เราอยากให้อรุณอ่ะเข้าเป็นโรงเรียนไทยแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้เข้ามหาลัยต่อด้วยยาวๆไปเลยนะคะและอีกอย่างก็คือมองถึงว่าเราเป็นศิษย์เก่าที่สาธิตจุฬาด้วยก็มองว่าเราอ่ะรักโรงเรียนนี้คือจริงๆเราเรียนโรงเรียนไหนก็อยากให้ลูกเรียนนะเนาะแล้วออมก็ไม่ได้มองว่าภาษามันสำคัญมากขนาดนั้นคือไม่ได้ไม่สำคัญแต่หมายความว่าเราก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้คือเราอาจจะไม่ต้องเป๊ะมากอย่างออมเนี้ยออมไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งมากไม่ได้ professional มากเพราะไม่ได้เรียนต่างประเทศก็สำเนียงก็ไม่ได้เป๊ะมากแต่ก็สื่อสารพูดได้อย่างพ่อออมพ่อออสตาออสก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งมากแต่ทำงานต่างประเทศได้ว่าลูกน้องได้สั่งงานได้เหมือนอากงก็เหมือนกันออมก็เลยมองว่าภาษาไม่ได้สำคัญขนาดนั้นคือหมายความว่าคุณไม่ต้องพูดเป๊ะคุณไม่ต้องอะไรก็ได้แต่คุณต้องทำงานได้แล้วก็เข้ากับคนอื่นได้นั่นคือสิ่งที่ออมต้องการออมก็เลยไม่ได้เน้นมากว่าอรุณจะต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งมากสำเนียงแบบ British หรือว่าเป็นอเมริกันอะไรเงี้ยไม่ได้เน้นตรงนั้นเน้นว่าแบบว่าเขาจะได้อะไรจากโรงเรียนมากกว่าในเรื่องของสิ่งรอบตัวเออ connection เพื่อนสังคมอะไรเงี้ยก็จะเน้นเป็นส่วนนั้นซะมากกว่านะคะซึ่งยายมอนเนี่ยก็เห็นตรงกันว่าจะให้อรุณเรียนสาธิตจุฬาเหมือนกันแต่มันก็มีแบบความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปคือบางคนอ่ะก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นนะอย่างเงี้ยก็อยากให้แบบอรุณเรียนอินเตอร์อะไรเงี้ยเนาะเพราะอยากให้แบบได้ภาษาแต่ว่าความยากก็ต้องรอดูว่าตอนอรุณเข้าอินเตอร์แล้วตอนอนุบาลนะพอย้ายเข้าประถมจะเป็นยังไงแต่ออมอ่ะไม่ค่อยอยากให้เรียนโรงเรียนชายล้วนหรือหญิงล้วนเพราะว่าออมรู้สึกว่าเรียนชายล้วนหรือหญิงล้วนเนี่ยมันจะค่อนข้างเข้ากับแบบเพศตรงข้ามเนี่ยคือต้องยอมรับว่าออมย้ายมาจากโรงเรียนหญิงล้วนใช่ไหมแล้วพอย้ายมาก็ค่อนข้างแบบงงเหมือนช็อกอะพอเจอผู้ชายอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากให้เขาเข้าสหที่ได้เจอทั้งเพศชายและเพศหญิงมากกว่านะคะซึ่งเดี๋ยวออมเนี่ยจะไปที่โรงเรียนสาธิตจุฬาด้วยแล้วออมก็จะถ่ายรีวิวบรรยากาศคร่าวๆให้ดูว่าโรงเรียนตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะไม่ได้กลับไปนี่คือแบบตั้งแต่เรียนจบ ซี ยู ดี สี่สิบเจ็ด นี่ก็หลายสิบปีแล้วนะคะก็จะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าตรงตอนนี้โรงเรียนเป็นยังไงแล้วก็อาจารย์แต่ละคนที่เจอตอนนี้เป็นยังไงนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะซึ่งออมจะเป็นคนที่แบบถูกแม่สอนมาตลอดว่าแบบว่าไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรที่แบบเสียใจคือเราจะต้องอยู่ให้ได้เข้าใจป่ะไม่ใช่ว่าแบบเราเรียนเก่งมากแต่เราไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้ออมก็รู้สึกว่าเราอ่ะอยากสอนลูกให้เน้นด้าน อี คิว คือให้เป็นเด็กที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอย่างเงี้ยเอาว่าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะที่เวลาคนถามมาว่าสอนอรุณเรื่องอะไรพี่อิดก็จะบอกตลอดเลยว่ากลัวลูกเรียนเก่งเพราะไม่ได้อยากให้เขาเรียนเก่งแต่อยากให้เขาอะมีความสุขแล้วก็เน้นกิจกรรมแล้วก็เป็นคนดีอะเอาว่าเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญสุดเอาว่าเป็นคนดีด้วยแล้วก็เก่งด้วยแล้วก็เป็นเด็กที่มีความสุขด้วยคือมีความฉลาดทางอารมณ์เอาว่าเนี่ยคือสิ่งสำคัญมากแล้วออมก็จะไม่กดดันเขาว่าแบบเธอจะต้องได้เกรดสี่อะไรอย่างงี้นะเพราะว่าออมอะตั้งแต่เด็กไม่เคยถูกกดดันเลยพ่อแม่คือแบบพ่อจบ หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ยแม่จบสองแล้วทุกครั้งที่แบบได้คะแนนดีพ่อก็จะแบบอุ๊ยได้คะแนนดีจังแล้วก็จะแบบหัวเราะหรือทุกครั้งที่สอบตกพ่อก็คือจะแบบขำมากก็แบบดีมากเหมือนพ่อเลยคือที่บ้านคือไม่เคยกดดันเรื่องการเรียนเลยซึ่งออมรู้สึกว่าอันนี้คือแบบโคตรโชคดีที่พ่อแม่ไม่เคยกดดันเลยว่าลูกจะต้องเรียนเก่งต้องเป็นหมอต้องไปเรียนพิเศษไม่เคยกดดันอะไรเลยสอบตกอะไรก็ไม่เคยว่าไม่เคยอะไรเลยนี่อันนี้คือแบบดีมากๆแล้วก็อยากเลี้ยงลูกให้เป็นแบบนั้นคือไม่อยากกดดันอะไรเขาหรือแบบคาดหวังให้เขาต้องเป็นอะไรอะออมว่าสำคัญสุดก็คือให้ความรักเขาแล้วก็เลี้ยงลูกเข้าใจเขาให้มากที่สุด ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่โรงเรียนสาธิตจุฬานะคะก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรีวิวให้ดูคร่าวๆนะคะว่าบรรยากาศในโรงเรียนเป็นยังไงแต่วันนี้มืดมากเหมือนฝนจะตกนะคะมืดมากจริงๆนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะนี่ค่ะไปกับพี่อิดด้วยนะคะวันนี้พี่อิด
ครับผม
ทำไมถึงอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนไทยมีเหตุผลไหม
การศึกษาดีมีคุณภาพ คุณครูน่ารัก
เคยเจอแล้วคุณครู
ใช่
<laughs> มัวมากนี่นะคะก็ถึงโรงเรียนเราแล้วนะคะสาธิตจุฬาค่ะนี่ข้างหลังก็คือเป็นโรงเรียนนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะไปถ่ายหน้าป้ายโรงเรียนให้ดูนะป้ายนี้คือมีรูปออมถ่ายกับเพื่อนตั้งแต่แบบเรียนจบจนตอนนี้ก็คือยังอยู่ที่โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยมตราสัญลักษณ์ของเราก็คือเป็นพระเกี้ยวนั่นเองนะคะนี่ก็จะมีที่เสื้อชุดนักเรียน และนี่นะคะก็คือทางเข้าโรงเรียนของเราค่ะก็จะเป็นประตูหลังนั่นเองซึ่งออมจะเดินเข้าทางประตูนี้ตลอดก็ค่อนข้างทำใหม่มากเลยหลังจากที่ออมไม่ได้มานานนะคะก็จะมีโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์ฝ่ายมัธยมนะคะแล้วก็สโลแกนของเราก็คือความรู้คู่คุณธรรมนะคะเวลามาสายก็คือต้องรีบวิ่งเข้าทางประตูนี้มากๆนะคะก็จะถูกทำโทษโดยการวิ่งรอบสนามนะคะซึ่งออมก็ออมโดนเป็นประจำเพราะว่าเรามาโรงเรียนสายมากเพราะว่าเราอยู่งามวงวานนะคะต่อให้มาเร็วแค่ไหนรถก็ติดบนทางด่วนอยู่ดีนะคะและภายในโรงเรียนนะคะก็คือน่าอยู่มากๆคือออมคิดถึงโรงเรียนมากแล้วก็รักสาธิตจุฬามากๆอันนี้ก็คือเป็นทางเดินเข้าไปในแต่ละห้องนะคะก็จะมีทั้งหมดสามชั้นเนาะก็จะมีแบบแบ่งเป็นมัธยมต้นมัธยมปลายนะคะก็จะเป็นทางเดินยาวเลยแล้วก็ห้องตอนนี้ก็คือติดแอร์แล้วก็เป็นห้องกระจกเรียบร้อยก็คือติดแอร์ตั้งแต่ตอนออมเรียนอยู่เลยแล้วที่สำคัญก็คือจะมีสนามหญ้าทั้งหมดสองสนามเนาะก็จะมีเป็นสนามหญ้าเทียมหนึ่งอันแล้วก็สนามหญ้าที่แบบเราต้องเคารพธงชาติสวดมนต์ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งออมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเนาะสำหรับการสวดมนต์การเคารพธงชาติให้เข้าใจความเป็นไทยนะคะก็ happy มากๆเลย แล้วก็ตอนนี้อาหารโรงเรียนก็คือแบบว่าเลิศเลอมาก ออมชอบมากเลยคือบะหมี่หมูแดงเนาะตอนเรียนแต่ก่อนแล้วก็ตอนนี้มีข้าวผัดปลาทูด้วย แล้วก็มีสลัดบาร์ให้สำหรับนักเรียนนะตักด้วยกินตอนกลางวันนะคะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่เป็นทางเดินเนาะก็จะมีเป็นพระนะคะ ก็เป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียนนะคะ ซึ่งออมก็จะมาขอพรประจำแล้วก็เคยมาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะคะ ตอนเรียนมัธยมกับเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยงามมากๆเลย แล้วก็จะมีสวนที่เรียกว่าสวนศึกษานะคะสวนศึกษาเนี่ยก็แต่ก่อนอะยังไม่มีเขียนว่าสวนศึกษา ยังไม่มีทำสวยขนาดนี้ ก็จะเป็นที่ที่เวลาเรามีกิจกรรมต่างๆเราก็จะมาโชว์ศักยภาพตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดนางนพมาศการเต้นโชว์หรืออะไรแบบนี้ซึ่งออมมาเคยไปเป่าฟลุตนะคะ ที่สวนศึกษา เพราะว่าเขาอะคัดเลือกคนที่เหมือนแบบเล่นดนตรีเก่งใช่ไหมแล้วเราก็ชอบเล่นดนตรีก็เป็นแบบสามคนที่เป็นตัวแทนของเพื่อนอะที่ได้ขึ้นไปเป่าฟลุตตื่นเต้นมากๆ แล้วก็จะบอกว่าตอนเรียนนะคะ คือได้เป็นหัวหน้าห้องทุกปี ไม่รู้ว่าโดนเพื่อนแกล้งหรืออะไร เขาจะมีเลือกหัวหน้าห้องผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหมแล้วก็จะเป็นหัวหน้าห้องผู้หญิงตลอดเลยตั้งแต่มหนึ่งยันถึงมหกนะคะ ก็คืออะไรก็ไม่รู้งงมาก แต่ที่ออมชอบที่นี่คือออมรู้สึกว่าคุณครูทุกคนอ่ะก็น่ารักอาจารย์อะไรเงี้ยก็ยังติดต่อกันอยู่จนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศหรืออะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างแบบเออร่มรื่นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ชอบที่นี่มากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะออมก็ย้ายมาตอนมหนึ่งถึงมหกก็ย้ายมาที่นี่ ซึ่งตอนแรกอ่ะโดนเพื่อนผู้ชายแกล้งเยอะมากจนแบบเฮ้ยเอาไงดีวะคือแบบวันแรกที่มาคือร้องไห้หนักมากจนแม่บอกว่าเออออกไหมจากโรงเรียนนี้เพราะว่าเราอยู่ราชินีบนมาก่อนเราไม่เคยเจอผู้ชายพอเจอผู้ชายผู้ชายก็คือแบบแกล้งแล้วแสบๆทั้งนั้นเลยจำได้ว่าวันแรกที่มาถึงคือ มีคนเอาปากกามาวางไว้เพื่อแบบให้ทิ่มก้นเราอะที่เก้าอี้แล้วฉันก็ช็อกมากอะไรเงี้ยแต่โชคดีมากที่เพื่อนๆอะที่แบบเป็นผู้หญิงอะช่วยดูแลเราดีมากจนตอนนี้ก็คือกลายเป็นแบบแก๊งเพื่อนสนิทกันเลย แล้วหลังจากนั้นอยู่ไปอยู่มาเราก็เริ่มแบบชินและเริ่มแสบขึ้นเรื่อยๆทีนี้ก็มีการแกล้งกลับกันบ้างนะคะเป็นเรื่องปกตินี่นะคะ ก็คือเป็นบรรยากาศคร่าวๆของโรงเรียน
ก็หลังจากที่ถ่ายบรรยากาศโรงเรียนให้ดูแล้วนะคะ ก็ขออภัยด้วยเป็นการพากย์เสียงเอานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงเบานะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ แล้วก็ happy มากๆที่ได้กลับมาที่โรงเรียนในวันนี้นะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้เนาะแล้วก็ได้บอกเหตุผลไปแล้วที่คนถามกันว่าอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนอะไรนะคะ ก็ถ่ายให้ดูเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง AomOam Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายพี่
บ๊ายบาย
สวัสดีโอเค